ข้อหนึ่งข้อใดคือธรรมของผู้เป็นใหญ่ กอไก่อริยสัจสี่ ขอไข่พรหมวิหารสี่ คอควายอิทธิบาทสี่ งองูสังคหวัตถุสี่ จับเวลาครับ เฉลยข้อขอไข่พรหมวิหารสี่ ซึ่งจะประกอบไปด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ข้อต่อไปครับ ข้อสอง ข้อใดคือธรรมสำหรับยึดเหนี่ยวใจคน กอไก่สังคหวัตถุสี่ ขอไข่อคติสี่ ขอควายกัลยาณมิตรธรรมเจ็ด งองูอธิษฐานธรรมสี่ จับเวลา เฉลยข้อกอไก่สังคหวัตถุสี่ ซึ่งประกอบไปด้วยทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตา ข้อต่อไปเลยครับ ข้อสาม ข้อใดคือธรรมสำหรับผู้ครองเรือน กอไก่สัปปุริสธรรมเจ็ด ขอไข่มรรคแปด คอควายพละห้า งองูฆราวาสธรรมสี่ พร้อมแล้วจับเวลา เฉลยข้ององู ฆราวาสธรรมสี่ ซึ่งประกอบไปด้วย สัจจะ ธรรมะ ขันติ จาคะ ข้อสี่ครับ ข้อใดคือธรรมแห่งความสำเร็จ กอไก่อริยสัจสี่ ขอไข่อธิษฐานธรรมสี่ คอควายอิทธิบาทสี่ งองูมรรคแปด จับเวลา เฉลยคือข้อคอควายอิทธิบาทสี่ ซึ่งประกอบไปด้วยฉันทะ วิริยะจิตตะ วิมังสา ข้อต่อไปครับ ข้อห้า ข้อใดคือธรรมที่เป็นความจริงอันประเสริฐ กอไก่ อริยสัจสี่ ขอไข่ทิศหก คอควายมรรคแปด งองูพละห้า เฉลยกอไก่อริยสัจสี่ประกอบไปด้วย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเอง ข้อต่อไปครับ ข้อที่หกข้อใดคือธรรมในการดำเนินชีวิต กอไก่ทิศหก ขอไข่กัลยาณมิตรธรรมเจ็ด คอควายมรรคแปด งองูสัปปุริสธรรมเจ็ด เฉลยข้อคอควายมรรคแปดครับ จะประกอบไปด้วยแปดประการคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาสังกัปปะ สาม สัมมาวาจา สี่ สัมมากัมมันตะ ห้า สัมมาอาชีวะ หก สัมมาวายามะ เจ็ด สัมมาสติ แปด สัมมาสมาธิ ซึ่งผู้เข้าสอบ ต้องทบทวนความหมายของแต่ละประการว่าหมายถึงอะไรให้จงแม่นนะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่เจ็ด ข้อใดคือธรรมของบุคคลที่เป็นเพื่อนที่ดี กอไก่สังคหวัตถุสี่ ขอไข่กัลยาณมิตรธรรมเจ็ด คอควายทิศหก งองูพระห้า จับเวลาเฉลยข้อขอไข่กัลยาณมิตรธรรมเจ็ด ซึ่งประกอบไปด้วยเจ็ดประการคือ หนึ่ง ปิโย สอง ครุ สาม ภาวนีโย สี่ วัตตา ห้า วัจนักขโม หก คัมภีรัญจะกถังกัตตา เจ็ด โนจัตถาเน นิโยชเย ข้อต่อไปครับ ข้อที่แปด ข้อใดคือธรรมของคนดี กอไก่ อธิษฐานธรรมสี่ ขอไข่ อริยสัจสี่ คอควายมรรคแปด งองู สัปปุริสธรรมเจ็ด จับเวลาเฉลยข้ององูครับ สัปปุริสธรรมเจ็ด ซึ่งประกอบไปด้วยเจ็ดประการคือ หนึ่ง ธรรมัญญุตา สอง อัตถัญญุตา สาม อัตตัญญุตา สี่ มัตตัญญุตา ห้า การัญญุตา หก ปริสัญญุตา เจ็ด ปุคคลปโรปรัญญุตา ข้อต่อไปครับ ข้อเก้า ข้อใดคือธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจ กอไก่หิริโอตัปปะ ขอไข่อคติสี่ คอควายอริยสัจสี่ งองูอธิฐานธรรมสี่ จับเวลาครับ เฉลยข้ององูอธิฐานธรรมสี่ซึ่งประกอบไปด้วย ปัญญา สัจจะ จาคะ อุปสมะ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบครับ ข้อใดคือธรรมอันทำให้งาม กอไก่ขันติโสรัจจะ ขอไข่ สัจจะธมะ คอควายหิริโอตัปปะ งองูสติสัมปชัญญะ เฉลยกอไก่ขันติโสรัจจะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทำได้กี่ข้อกันบ้าง ครับขอแนะนำวิธีการทบทวนเรื่องของหลักธรรมนะครับ คือต้องอ่านและจด ทุกหลักธรรมที่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับการสอบครูผู้ช่วย เมื่อจดหลักธรรมหลักธรรมหนึ่ง และมีกี่ประการ ก็ต้องเขียนทุกประการความหมายของแต่ละประการก็สำคัญครับ ซึ่งในคลิปนี้ คงจะอธิบายได้ไม่หมด เพียงแต่เป็นคลิปที่ให้รู้หลักธรรม ที่สำคัญสำคัญ เป็นกว้างๆนะครับ ที่จะออกข้อสอบ ตามลักษณะของ หลักธรรม นั้นๆ ไปดูคำถามท้ายเกมครับ เศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวข้องกับหลักธรรมในข้อใดข้อนี้ให้เพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์ นะครับแล้วตอบ ภายใต้คิดได้เลยนะครับกอไก่คืออริยสัจสี่ขอไข่คือกัลยาณมิตรธรรมเจ็ด คอควายคือมรรคแปด และงองูคือสัพ ปุริสธรรมเจ็ด ก่อนจากกันนะครับ ผมต้องกล่าวคำขออภัยด้วยนะครับถ้ามีถ้อยคำข้อไหนนะครับที่ผมอ่านชื่อของหลักธรรมไม่ได้ไม่ถูกต้อง นะครับอาจจะ อ่านผิด บางข้อความก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ พบกันใหม่ครับกับคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ